บายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ
สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเฮาก็มากับทีมงานเฮาเช่นเก่าเช่นเคย แต่มื้อนี้เฮามาทีมงานเฮามาบ่ครบเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยมาเป็นตัวแทน มาแจกผ้าห่มให้แก่ครอบครัวที่ขาดเคินเนาะตามจุดประสงค์ของพ่อครูไพบูลย์และแม่ออกคำเพิ่นเนาะอ่ามื้อนี้สาวลาวก็ได้มาเพื่อนของอ้ายจอยและครอบครัวเพิ่นเนาะสิเป็นแนวใดก็ให้มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเห็นก็สาวลาวก็จักสิว่าแนวใดให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งและพิจารณาเอาเองเพราะว่าสาวลาวก็บรรยายหรือว่าอิหยังเว้าก็
ว่าสิอยากช่วยเหลือเพิ่นอะไร
จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องสิช่วยเหลือแนวใดก็เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวลาวก็จักสิว่าแนวใดให้เบิ่งเอาสภาพตัวจริงเลยเนาะเพราะว่าเห็นแล้วก็จักสิว่าแนวใดแต่เพิ่นก็เป็นสาวไทยอีกได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเป็นสาวมาจากกระบี่เพิ่นก็มีความฮักแพงปรองดองกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นจังว่า
มีความหักมากกับผู้บ่าวลาว
แม่นมีความฮักมากกับผู้บ่าวลาว
แล้วก็มาอยู่นำกัน อยู่นำกันหลายปีแล้วเนาะแต่เพิ่นยังสิเว้าลาวบ่ได้ยังเว้าไทยเลย
เพิ่น หลายปีแล้ว หลายปีแต่เพิ่นรู้รู้จักความลาวใดเพิ่นเป็นสาวใต้เนาะมาจากกระบี่เนาะพี่น้อง
หลายปีแล้ว เว้าลาวนี่เพิ่นรู้จักเบิดแต่เพิ่นเว้าบ่เป็น
เออเดี๋ยวเป็นแนวใดก็ไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องสบายดีสบายดีพี่ เป็นแนวใดได้จักเดือนแล้วนี่
สองเดือน
ได้สองเดือนแล้ว
เลย
นี่สบายดีสาวใต้เด้อพี่น้องอันนี้ สาวใต้มาจากกระบี่พี่มาอยู่ลาวได้จักปีแล้วเพิ่นว่า
สามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีแล้ว
เหรอ
กลัวแล้วเนาะ
กว่า
กว่าแล้วมาอยู่แต่เฮิงแล้วนะ
เออ
ฮะเฮาว่าสี่ห้าปีแล้วพี่
เออ
หาหกปีแล้ว
<laughs>
หาหกปีได้ละ
ห้าหกปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นออกมาพี่ <laughs> เพิ่นอายเพิ่นอายเด้นี่พี่น้องอ่ะเพิ่นเว้าบ่เป็นเพิ่นเว้าบ่เป็นเพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นก็ได้ได้ก็
พิการทางสมอง
พิการทางสมองเป็นมาแต่น้อยๆบ่อ้าย
ตั้งแต่แรกเกิดไปแล้ว
อืมเพราะว่าเพิ่นก็ได้ลูกน้อย
มันบ่แตกต่างกันกับสมองไข่ไก่ไข่ห่านแล้วไก่ป่านะก็ไข่ห่านสมองสมองสำไข่อันไข่ห่านเนาะ
ลูกน้อยก็ บ่ บ่
แค่ใส่มองน้อย
เออ
สมองน้อยบ่อ้าย
เออ
เพราะว่าตั้งแต่เพราะว่าเองก็ลงไปทำงานอันนั้นอยู่ภาคใต้เด้ ตอนเพิ่นได้นี่หากันตอนเฮาไปเยี่ยมเจ้าอยู่กระบี่นะก็หากันนั่งเนาะอ้ายอันเนี้ยเนาะ
อืม
หากันนั่งห้องอ้ายเพิ่นก็ไปอยู่กระบี่ไปอยู่กระบี่จังโดน
โอ้ย
อันเนี้ย
เจ็ดหมื่นก็รักษานี่
อืม อืม
จังได้ไข่สำนี้
เอ้ย มันเห็นเขามายังว่าเขาจะเข้า
เอ
เขามีแต่ไห้แต่ไห้
อเป็นเหีย
ลูกสาวหรือลูกชายน้อย
คนสุดท้ายมันเท่าไห้
ผู้หญิงคือผู้ชาย
คนยิ่ง
อ่ะผู้หญิงอีกแล้วหมานขนาดเลย
แบบแบบเขาเห็ดคือคือไทยคือบ้านเฮานี่แหละ
อยากลงกรุงเทพอยู่บ่อยากลงภาคใต้อีกอยู่บ่บ่เพิ่นน่ะ
ไปให้หมื่นหนึ่งฮอดแต่อุบล
<laughs>
กลับมาคือเก่า
ให้ให้มือหนึ่งฮอดแต่อุบลบ่เออเป็นได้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 จักเดือนก่อนเนี่ย
เดี๋ยวนี้เราบ่มีเงินนะเดี๋ยวนี้
สองเดือน
ได้สองเดือนเออเออ
ๆแพงน้องขนาดบ่
ไม่แพงมันแพงมันแบบมันหมูจักมันแพงก็มันหมูจักเนาะ
ไว้
มัน
เจ็บถ้ามันแพงนะมัน
เฮ็ดหยอกเจ็บ
เออ มันบ่ฮู้จักเรื่องเนาะอ้ายเนาะ
เดี๋ยวมันมันหักแต่ว่ามัน
มันหักแพงอยู่แต่มันหักบ่เจ็บ
แพง
อืม
ถ้ามันแพงแล้วมันยุ้มผมยุ้มหยังคำมันสร้างแล้วมันห้อยคืออีเมน่ะไปใกล้ก็บ่ได้
บ่จักเฮ็ดคอย อืม
ทืบตีนใส่รถ
อืม
อืม
ของไปด่ามันเนาะ
<laughs> อ้ายเพิ่นก็อ้ายเพิ่น
น้องชายแม่เฒ่าเตียง
อันนี้ น้องชายแม่เฒ่าเตียงพี่น้องเอ้ยอันเนี้ย
แม่เบาไก่
แม่เบาไก่
สภาพเพื่อนเหมือนกับ
เพิ่น นั่นแหละพี่น้องตามที่เห็น
ยังบ่มีเฮือนเนาะยังบ่มีเฮือนเนาะอ้าย
ยังบ่มีเฮือนยังบ่มีซานพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็อยู่ดินเขาเจ้าเนาะ
แม่นบ่มีหม่องอยู่แล้ว
ดินเจ้าเด้อ้าย
มีอยู่ นะดินบ่ดินบ่มีดินนะ
เออ ดินบ่มี
อันนี้ก็
ดินดินนำป่าพ่อเด้
โอ้ย
เออเอื้อยติ๊ก
เออติ๊กแค่นี้
ก็แล้วแล้วเนาะแต่เฮือนก็ยังบ่จะพาลูกเข้าไปก็ยังว่าบ่อยากให้เข้าได้แม่บ่อยากรำคาญนำเรา
อยู่ อืมอันนี้ก็
ว่าลูกเมียสบายใจแล้วไปอยู่อยู่ไสก็อยู่นะ
สภาพ โดย
ขอให้ครอบครัวเราสบายใจเนาะ
โดย อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่นก็พิพิ
ใช่นั่นนี่ตะกี้น่ะใช่อยู่หวย
พิการ พิพิการทางสมองเนาะพี่น้อง
หากระใส่
ใส่น้องน่ะ
แต่ ได้กี่ปีแล้ว
สิบสามปี
ห้องน้ำว่าว่า
ได้สิบสามปีแล้ว
เอา เอ๊ะมันห้องน้ำบ่ได้ลงนะน้ำนั่นนี่นะนี่จะดูดขึ้นมาแต่หวยพอ
อืม พูดลาวได้ไหม
จะเล่าแล้วเว้าอยู่
<laughs> เรื่องเว้าเว้ากระบี่ให้ฟังดูแต่เพิ่นแต่เพิ่นเว้าลาวน่ะบ่คักดอกพี่น้อง แต่เพิ่น
เออก็เว้าลาวได้เลยนะ
แต่เพิ่นก็ฮู้จักเนาะเออแต่เพิ่นเข้าใจความลาวเบิดทุกอย่างได้เพิ่นมาอยู่ลาว
ก็ สมมติว่าอันอ้ายน่ะก็เอาอันนี้ขึ้นพวกอันทุ่งดอกทุ่งยางมันปิวไปแล้วก็ทำความสะอาด
สาวไทยเด้อพี่น้องอัน เออ พี่ อันนั้น เอฟ ซี กระบี่มีเด้พี่ อันนั้นเว้าเป็นภาษากระบี่ดู
ขอขอบใจเด้อที่มามาใต้
เออภาษากระบี่ขอขอบใจค่ะ
ใต้รูปให้เบิ่ง
<laughs>
ว่าภาษากระบี่แล้วภาษาภาคใต้นะ
ภาษาลาวเหรอวะนี่ขอขอบใจเด้อนี่
ภาษา
เออ
ภาษากระบี่อันนั้น
ก็ขอบใจค่ะ
เออเพิ่นมีแต่แรง
ว่าภาษาบ้านเองแล้วนะ
เพิ่นมีแต่แรงเพิ่นบ่แม่นเว้าคือเฮา
บ่แม่นอยากลืมภาษาตัวเองหรอบ่นี่ฮะ
ภาษา
ลืมอยู่บ่พี่
ยังว่าลืม
ยังบ่ลืมภาษากระบี่
แรงดู
เออ
อ่ะพี่มันกระบี่นะพี่อยู่อำเภอใด
ว่าภาษาใต้เลย
ปลายปยา
ปะปะปะยา
เออ
จังอำเภอปะปะยา
อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
เออนี่บอกว่าแล้ว
เออ ประเทศไทย
เอามันก็ม่วนนะบางฟังก็
เออ
จะเว้าเป็นอยู่
หืม
ว่าบ่เป็นหักลงหักสาวกระบี่
ไปหักก็ได้จังได้จะเห็นกันอยู่ไส
หักเสากระบี่มาตั้งต้น
เขาก็ว่าภาษากลางเนาะภาษากรุงเทพ
ว่าภาษาเขาบ่เป็น
เออเพิ่นเพิ่นไปจีบสาวกับพี่เพิ่นก็เว้าภาษากลางแม่นบ่พี่
เลย
ว่าไปตอนแรกนะเขาว่าพื้นกับหัวตาเบิ่งตาแตกอยู่แล้วจะเอาจะคือไก่กันตาแตกอยู่แล้วบ่ได้ฮู้จักความเขาเจ้าเนาะ
น่ะ <laughs> โดยเพิ่นเว้าลาวเป็นเด้เพิ่นมาอยู่ลาวดนเลยเนาะ เออ มื้อนี้เฮาก็สิมาแจกผ้าห่มขาด
บาดนี้เราไปถามเขาเจ้าว่า แล้วเขาเจ้าว่าพื้นว่าหยังเขาเจ้าว่า
ครอบครัวที่ขาดเคินจากพ่อผู้ไพบูลย์จังหวัดอำนาจเจริญมาจากประเทศไทยคือกันพี่เฮ้ยนำหมอรถพี่
นะ
<laughs> อันนี้ก็ แม่นให้ให้ทีมงานเฮาให้เลย
สามคืน
อืม
ขอบคุณ
อืมขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณเด้อ
คุณเป็นภาษากระบี่ด้วยเป็นภาษาคนปากใต้ด้วย
เด้อ เว่าภาษาภาคใต้
ขอบใจค่ะ
เว่าภาษาใต้โลด
เว้าภาษาใต้นำโลด
เออเว่า เว่าภาษาใต้เออ
ขอขอบใจค่ะที่มาเอาเป้าหมามอบให้ค่ะ
เออ
เออ
<laughs> อันยังขาดเคินยังบ่
ขาดเครื่องลาย
กัน
หลายอย่างหลายสิ่ง
น้ำก็ใส่น้ำนองบ่ได้ใส่น้ำกอกบ่ได้ใส่น้ำใดนี่น้ำนองนี่ทางหลังเรือนนี่
ได้กอกได้กล่องยังดีเนาะ ได้กล่องยังดีเด้เนาะ
ใส่น้ำได้ใส่น้ำนอง
มันกะที่เพิ่นนะมันยากลำบาก
ที่เข้าเจ้าแล้วมันยาก
อืม
มันลำบากที่เฮามัน
มันเป็นที่
อ
บ่แม่นจักืมือใดเขาสิได้ทางนี้เฮาบ่จัก
ม
เพราะว่าอยู่กับบ่ได้อยู่ดินตัวเองเพื่อนก็ทำนี่แหละเพื่อนก็ทำนี่
อืม ท่านอยู่พุ่นตะกี้น่ะอยู่พุ่นอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่แค่วัดทางพุ่นมันก็
อืม
บัดตะกี้มันบ่เพิ่นบ่บ่สร้างเนาะคุณแม่ก็
บ่ถือกับแม่
ไปอันถามอีแม่น่ะใส่แว่นตาดำไปทางไหนใจไปใส่แม่บัดแล้วไปหยาไปด่าลูกไผ่
<laughs>
ตุ๊กตา
เจ็บตา เพิ่นก็อยู่ในนี่แหละลูกลูกน้อยเพิ่นหาก็ได้สองเดือนแน่เนาะ สองเดือน
ตะกี้ใส่น้ำห่วย
หากผู้นี้ก็ปล่อยให้อยู่กับน้องบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ปลอดภัย
กินน้ำนะเล่นแค่องค์
ผู้เนี่ย
แพงกับ
เทละขวดนะขวดเนาะ
เออแม่นแพงก็สิเฮ็ดแฮงของเพิ่นพิการทางสมองเด้เพิ่น
นั่นเนาะ
ลำบากนะ
แม่นแต่บ่ได้กินยาหยังแม่นบ่อ้าย
เออ ข้าก็บ่ต้องยังบ่ได้กินนะ
บ่เฮาหมายถึงว่าเพิ่นน่ะเดี๋ยวนี้กิน
ว่าง่ายๆแล้วมันก็บ่ได้แตะเลยลงไปน่ะ
ผู้น้อยๆกินยาอยู่บ่เออ
กิน
เออก็พูดนี่แหละ
เออ
ยังเฮาก็บ่ได้เฮ็ดยังเฮาก็บ่ได้ยากินบ่มี
บ่บ่หมายถึงว่าตอนอันนั้นเฮาว่าหมายถึงว่าตอนเนี้ยเพิ่นกินยาหยังบ่เฮาว่า
ปัจจุบัน
บ่ได้กินยาหยังอือ
ลูกกับลาวนี่
ก็ได้กับพี่นี่แหละอยู่ภาคใต้ก็ยังว่าเฮาเฮาไปนั่นตอนเฮาไปทำงานอยู่กระบี่น่ะเฮาไปเยี่ยมเพิ่น
ตอนมาทำอีกอย่างได้เอ่ย
ตอนเฮาเป็นแม่ลูกอ่อนแม่น้องแพน
ได้เบิดแหละย่างได้เบิด
อืมเฮาไปเยี่ยมเพิ่นน่ะอยู่ อยู่ทางอีหยังก็ ใกล้ๆกับสุราษฎร์เด้เนาะทางหม้องเฮาไปแม่นสุราษฎร์เพราะว่าเพิ่นอยู่กระบี่แต่มันต่อแดนกับสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
แนวนั้น
เพราะว่าไปนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ผู้น้อยๆนี่ก็สุดอันนั้นเสือเสือแขนยาวก็เออ
บางโพดเนาะ บางโพดเลยคือสิหนาวบ่เว้า
เออหนาวเลยนี่ เนี่ยผู้ที่สอง
มีผู้ใดใจบุญสุนทานอยากช่วยเหลือเนาะ
แม่น
อ้ายเพิ่นขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง
เออขาดเกินเนาะ
ขาดแคลนเบิ่งเบิ่งเฮาสิเลาะเบิ่ง
เบิ่งเฮือนซาน
นี่แหละเบิ่งสภาพข้างนอกนี่ก็สิฮู้เนาะพี่น้องว่าขาดเคินส่ำใดอ้ายเฮาก็อยู่ในนี่แหละ อืม เพราะว่าเพิ่นก็สาวใต้เนาะพี่น้องเพิ่นก็มาหักกับบ่าวลาว
หนุ่มลาวสาวใต้นี่
เออหนุ่มลาวสาวใต้หัก
ขนมแท้
ความหักที่แท้จริงเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังอยู่นำกันผัวเพิ่นมาลาวเพิ่นก็มานำอยู่ได้ห้าหกปีแล้วพี่น้อง
เบิ่งแล้วบ่สภาพเพื่อนเพิ่นพากัน
เดี๋ยวก่อนเด้อเบิ่งเบิ่งสภาพก่อนถ่ายแต่ข้างนอกเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ล่วงเกินเพิ่นเข้าไปข้างในให้เบิ่งแต่สภาพ
ทางในนะบ่ถ่าย
อันนี้ก็อาศัยดินดินหมู่เนาะพี่น้อง นี่อ่าให้พี่น้องเบิ่งสภาพตัวจริงเนาะพี่น้อง คือสาวไทยจากจังหวัดกระบี่ก็ลำบากเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือก็ติดต่อทางสาวลาว Facebook สาวลาวอืมติดต่อ Facebook ทาง Khamphong Souphalack เนาะมีหยังก็มาซอยกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สาวไทยที่มาตกทุกข์ในยากอยู่สปปลาวเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้อง
เพิ่นนึ่งข้าวนะ นึ่งข้าวไม่ใช่อยู่ข้างคุก
ให้ให้เฮาเบิ่งได้อยู่บ่หมองหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอ้าย
ไปโลดแล้วนี่นะนี่เบิ่ง
ไขประตูเขานั่นนี่
ถอย
เพิ่นก็อยู่กับลูกกับเมียเพิ่น
เอาเขาไปแล้วเบิ่งในเนาะ
ลูกเพิ่นก็สิบสามปี แต่บ่สมประกอบพี่น้องเอ้ยอันเนี้ย
การทางสมอง
เสื้อในก็บ่ได้นุ่งแล้วเนาะ
พิการ
พิการทางสมองแล้วก็
ใช่แต่ว่า
อืม
แบบ
อืมเพิ่นก็ยิ้มอยู่หั่นแหละ
แข้งขาเพิ่นก็อยากเป็นนำเนาะแข้งขาแขนเนาะมันแบบสมองบ่สั่งงานว่าซั่น
อืม แต่ไป
แบบนี้แล้วมันมีแต่พิการทางสมองอย่างเดียวอย่างนี้
เอาไปเบิ่งไปเขาไป
อืม
ต้นโตสมบูรณ์เบิด
เบิ่ง
เบิ่ง
คนบ่แพ้เพิ่นว่าหมอพวกหมอใหญ่นะ
เออ
เดี๋ยวเฮาอนุญาตไปให้อ้ายยืนถาก่อนเฮาสิเข้าไปเนาะ
ไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้ว มันซ้ำยังซ้ำใส่ไก่ป่านี่ซุมเฮาซ้ำไข่ห่านนี่สมองน่ะมันเป็นสมองเนาะ
อันนี้ก็อาศัยอยู่ในนี่น้ำที่เพิ่นใช้ก่อนนี่นะ
เนี่ยน้ำใสเพิ่นก็นี่แหละ
น้ำใช้เพิ่นก็ดีบ่อนที่เพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะนี่สภาพหันแหล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้ำหนองที่เพิ่นใช้นี่เบิ่งสภาพตัวจริงเด้อพี่น้อง
ก็ใส่เขาเจ้าอยู่ นะ
อาศัยอาศัยดินเขาเจ้าอยู่อันนี้เพิ่นลำบากอีหลีเนาะพี่น้องอันเนี้ยนี่ก็คือสภาพเฮือนเพิ่นอยู่เนี่ย
คือบ่อนนอนกับบ่อนอยู่นี่อัน
อืม
มีแต่บ่นอนเพิ่นเขา
เดียวกันเลย
อืม
เจ้าก็พี่น้อง
มีแต่บ่อนนอนกับบ่อนเฮ็ดกินเพิ่นนี่ก็เบิ่งสภาพตัวจริงเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็มีเพื่อนเพิ่นหมด
ถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือ ก็สนใจอยากช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชูสาวไทยบ่าวลาวเนาะความฮักเพิ่นเพิ่นก็มาอยู่นำอันนี้
เจ้ามันขาด
มาอยู่นำผัวเพิ่นอยู่ลาวเนาะพี่น้องก็ลำบากขัดเขินอิหยังเพิ่นก็อยู่นำกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถิ้มบ่ได้ปากันหากบ่มีพรมแดนอืม
กันได้บ่
แม่น
เงียบลาคุย
โบราณโบราณเพิ่นได้คือว่า
หนูเองบ่
เลย
อืมเพิ่นอยากว่าเอาลาวได้เลยเด้
เออเพิ่นอยากเว้าลาวได้แล้วเพิ่นมาอยู่เฮิงแต่กี้เพิ่นมาตำอิดเพิ่นมีแต่เว้าใต้แล้ว
อืมเด้อว่าซั่น
เอ อนะเออ <laughs> เพิ่นย่างเพิ่นย่าง
มันรู้จักเบิดได้ว่าภาษาบ้านเฮา
เออ
เออถ้าเว้านี่เพิ่นฮู้
โอ้ยขนาดไผโทรมาเนาะคันอันนั้นมันก็โดย บอกมันแต่ทีแรก
อืม
เจ้า
อืมเพิ่นรู้จักหากเพิ่นเว้าบ่เป็นซื่อๆเนาะอ้าย
เป็นเป็นแต่ว่ามันจะออกไปทางเหนือเพื่อทางขาทางบ้านเฮาพุ
เออ
ว่าง่ายคือเฮาลงไปภาคใต้แล้วน้องว่าเฮาเว้าภาษาภาคใต้บ่เป็นเท่าใดน่ะ
อืม
อืม
หักฮู้อยู่
ถ้าฝนตกมานี่เปียกเบิดเลยนี่เนาะ
หาก สาดอยู่อ้าย
เออเปียกอยู่
สาดเบิดบ่
เปียกแล้วในในนี้มันก็แตกเบิดแล้วนี่
มันก็บอกว่ามันก็เปียกแบบแค่นี้แหละนี่
อืม
ก็ต่ำเราคือภาษาปานนั้นเนาะ
เออโดยโดยโดยภาษาเราได้ดอก
อืมอันนี้ก็คือโครงการ
ไม่ยามน้ำพ้นที่มันถ่วมแถวนี้เนาะ
โครงการพ่อครูไพบูลย์ที่เอา
ปีนี้บ่ทั่ว
ผ้าห่มมาให้ผู้ที่
แต่ละปีน่ะทั่ว
ปีนี้มันแรงไงปี
ขาดแคลน เนาะ
เว้ยหลายหลายถึงแล้วพุ่น
นี้มันแรง
โอ้ย ขนาดแล้งก็ไล่ลาดบ่
น้ำท่วมหัวอยู่นี่
ไล่หลัดอันนี้ไปเลย
ปีนี้แรง
ไปนี่แหละ
ในนี่นะเป็นแม่อยู่แล้ว
อืม
ผมไม่เพื่อนก่อน
วางนี่นะ
คือมันก็แบบว่าคันท่วมนี่มัน
เบิ่งสภาพตัวจริงเด้อ
มันอยู่คันน้อง
เพราะว่าเลี้ยงปลาเนาะ
พี่น้อง
มันอยู่คันน้องมันเลยบ่
เออเออ
รูปแบบอืม
น่าจะว่ามันอยู่ขางนี้
อืม
อยากกิน
อย่าดื้อเล่นซื่อ
เพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะพี่น้องอืมอันนั้นผู้ลูกเพิ่นได้ใหม่ก็มีหญิงก็เป็นหาก็ได้สองเดือนเนาะก็ยังขาดแคลนเรื่องว่า
อยู่นิ่งๆ
เสื้อนุ่งห่มถือของเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็ยังยังขาดเคินหลายถ้าผู้ใดสนใจติดต่อก็
นมเด้ค่ะ กินนมแม่บ่
เชิญมาได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนใต้เนาะคนสาวกระบี่ที่มาพบหากับสาวบ่าวบ่าวลาวเนาะ
บ่าวน้ำมงบ่าวลาวบ่
เออบ่าวลาวน้ำโมงกับสาวกระบี่มาพบพ้อหากันเออเพิ่นก็
พ่อก็แรกๆอยู่ใต้ไปแล้วบ่
อยู่ใต้เขา
จีบ
เจ้าไป
จีบสาวกระบี่นี่ใช้ภาษากลางแม่นบ่
มาเก็บร่วงน้ำมาเก็บหมากปาล์ม
เออ
ก็เลยได้หูจักกัน
ขอเบอร์โทรมาให้ตอนแรกเบอร์แบบ
เออ
บอยไอ้ไอ้ไอ้แมวดอกแล้วว่าจ้าจ้าจีจีเลยว่าฉันได้
เออ
แมวโทรมาเนาะ
ตะกี้ตะกี้ก็คือว่าสิบ่มักแล้วหั้นเนาะ <laughs> สาวสาวไปเก็บหมากปาล์มนำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
บ่จักทางเนาะว่าเพิ่นแล้วผ่านนี้
มา อืม เพิ่นก็
เขาไปลาบเขาบ่จักทางเด้อบัดว่าแม่
มาพบหากัน
ขอบใจเยอะ
เออภาษาใต้ขอบ
ภาษาลาว
ขอบคุณค่ะ
เออ
เอออืมขอกำลังแห่งใจคนไทยแน่
เออ
พูดเป็นภาษาใต้ค่ะ
เออ
แรงนะ
ก็ขอบใจค่ะที่มาหมอพ่อง่ายค่ะ
แรงเป็นบ่
เออเอออ้าว
ลูกก็หายเนาะ
<laughs> เออ ลูกก็ให้เอาขอเจ็บคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะถ้าผู้ใดอยากเพิ่มอยากเติมก็ติดต่อมาทางสาวพองได้เนาะพี่น้องคลิปนี้สาวลาวก็ขอขอบขอบใจบ๊ายบายเด้อพี่น้อง
ยังขาดเงินลายเนาะ
บายลูกบายบายบาย
ยังขาดแค่หลายพี่น้องเบิ่งน้ำกัน
โอ้ยคุณนายมันโหย
บ๊ายบายเร็วซื้อหยังก็อ้าย
บายบายลูกบายบาย ฮะ
ซื้อหยัง
สาวควร
สาวขวัญ
สาวควรก้อนแล้วแม่มันก็ตั้งสื่อนามสกุลทั้งพี่แน่
อืม เออ
ที่ไปตั้งถือ
มีได้สนุก
มันใส่เองนะของมันไปน้ำมันนะ
ปานสาม
เออคลอดกับคลอดสองคนกับอัน
ปานสามกับสาวขวัญ
นี่นะเป็นคลอดนะฮะ
เออ
ขอดในบ้านที่สว่าง
อันเนี้ยพ่อค่อยคุบเอาพี่น้องเอ้ย
มันออก มองนั่งฮะเด้
เพราะว่า
มองนั่งมาเจ็บแบบ
ปล่อยไปไสก็บ่ได้
แบบเดียวกับอันนี้นะมันเอาสิคลอดหรือสิคลอด
นะ
หักร้องเพลงได้เบิดนะนี่นะร้องเพลงลาวนะ
เพื่อนอยู่ภาคใต้เพิ่นก็มีแต่เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วก็บ่ได้ลงไปอีกเลยเนาะพี่น้อง
เนี่ย
เออ
อยากว่าวเลยนี่นะ
กินข้าวเอง
อยากว่าวน้ำ
อยู่อ้ายอันเนี้ยหรือว่าเจ้าป้อน
แม่นป้อนอันบางเทื่อค่ะอ้ายก็ป้อน
มือนี่สิจับของไปอยากอยู่บ่มือเป็น
เออ
ได้อยู่มันหัก
ได้หักกินข้าวเองก็บ่ค่อยสนั่น
ยิบนั่นแหละนี่คือนี่คือคุณนายนี่เหรอครับเพิ่น
สมองมัน
หักเออ
เออ
น้อยเห็นเนาะ
มันยิบตะกี้แห่งกระปั้นบ่เป็นเนาะ
มันแข็งแรง อืม
อืม
หักกินน่ะมันลักษณะว่า
อ่าเพิ่นดีใจเพิ่นได้อันนี้เพิ่นดีใจ
มันบ่จ้างหยังดอก คันเฮาเอาให้ความ
อืม
มันดมแล้วเออมันดม
สะอาดให้กินเนี่ยแบบ
เพิ่นเพิ่นดีใจ
บ่กิน
อืม
มักกินของเก็บของหล่นเป็นนี่น่ะ
อืม
อืม
ยิบปรับก็ได้ขนมของหล่นครับยิบกินเข้าปาก
อืม
สุดท้ายแพ้มาเสร็จขี้มูกให้ลูกคนนี้
มันบ่บ่
ขี้มูกตัวใด
ทีแรก
ผู้ใหญ่พี่บ่
ผู้น้อย
ผู้ผู้บ่แล้วล่ะผู้นั้นสิเป็นผู้ใหญ่แทน ผู้นี้นะ
ผู้นี้แหละมาเลี้ยงผู้นี้
เออ
มันไข่นะ
ผู้นี้บ่เป็นผู้ใหญ่ดอกผู้เนี้ย
เลี้ยงเอื้อย
อืม
บ่มันก็ลักษณะมันก็
สิเป็นผู้มา เบิ่งเอื้อยเบิ่งแมวพ่อ
มันก็มีเนาะแบบนี้คนทางนี้ข้างทางทางพ่อข่อยน่ะอ่ะอันนี้
เพิ่นอ่านเฮ็ดจั่งใด
เออ
มันก็ว่าบ่ได้แฮงก็บ่อันนี้ยังว่าได้ยินได้หูน่ะเขา
ทาง ก็เสื้อสายเขาลุงติ่งคือกันนี่เนาะ
เพิ่นที่สว่างกับบ่
อืม
สีสว่าง
แบบเรียกว่าอาตัดนี่นะเห็นบ่นี่อาตัด
กะหั้นแหล้วอาตันกะข่อยหากะแจกมาอาตันเจ้ากะ
พูดง่ายว่าเสื้อสายเดียวกันเนาะ
เสื้อสายเดียวกันของอาตันกับพี่น้องเอ้ย
มันเลย
แล้ว
อืม
เป็นกรรมพันธุ์อย่างแบบนี้เนาะ
อันบัด โอ้ยอันนี้หูยังว่ายังว่าเอิ้นควันมึงเสือกอ่ะญาติมันไปตรงนั้นตรงนั้นมาเฮ้อ
มือเป็นบ่
หือเป็นบ่ค้านค้านเป็นบ่
เด็คานมันจะคานนะก็ได้เฮ้อ
เออ
อืม
เออ
เอาเอิ้นควันเฮ้อนะฮะ
อืม
ก็ยังดีอยู่
เอาบางเทื่อนี่มาในเฮือนนี่กันแม่มันบ่ให้ปากกันแล้วแล้วบัดเอิ้นลงไป ทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> รับ
เออ
เวลามันหายแล้วนะ
เออ <laughs>